ครับพี่น้องเนี่ย มาอยู่ที่วัดอาจารย์วัดสมศรี บ้านเซียวน้อยพี่น้องบ้านสมสมศรีบ้านเซียวน้อย งานบุญเดือนสิบ ประเพณีหนึ่งเดียวในโลก สิบสามถึงสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ แห่ผีสุ่ม วัดเซียวน้อยพี่น้องเด้อ เช้าได้ไปแห่อยู่อนุสาวรีย์ครับมาเบิ่งบริเวณงานทางในเทียนหนึ่งครับพามาเบิ่ง หมายถึงว่า
ไปแห่กับผีตาขุน
หมายถึงว่าโบราณเพิ่นว่าอัน
จ้า
ญาติญาติพี่น้องที่เพิ่นบ่ได้มาใหญ่ข้าวสากนะบัดที่เพิ่นตายไปแล้วนะบัดนี้
จ้าจ้าเออเออ
บัดนี้ก็มามารับข้าวสากจากรับ
มารับข้าวสากบ่เห็นด้วยว่าที่เนี่ย
บัดนี้บ่มีญาติพี่น้องเจ้าของมาหา
บ่มีญาติพี่น้องเจ้าของเอาข้าวสากมาย้ายให้
เออมีแต่ผู้อื่น
มีแต่ผู้อื่นเราไปญาติแต่น้ำเขาเขาก็ตีเขามือไว้
เออ เอออยากไออยากไอเพิ่นก็เลยเอาซุ่มเอาซุ่มมาคุ้มหัว
ไปจากไอ้งูงูก็เลยซุ่มงูมาหัวนี่เจ้าของ
เออบัดนี้ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญไปหาเพิ่น
จ้า
อ๋ออ๋อครับครับเอาอย่างสีมาข้างข้างสีซุ่ม
เดือนสิบเดือนทุกปีแล้วจ้า
เปิดนรกสวรรค์
เออ
แค่ที่มีแค่เดือนสิบ
เออเปิดเปิดเฉพาะเดือนสิบเดียว
จ้าเฮ็ดทุก
แค่
เออ
ปีทุกปีเลย
ที่เปิดนรกสวรรค์
ประเพณีบุญแจกเขาว่าไดครับเนี่ย เพิ่นเพิ่นก็จะแห่อีกอยู่ครับ ประเพณีบุญแจกเขาให้กับ ที่ส่วนกุศลให้กับ เหล่าผีสางครับที่ว่าได้มีผู้ไปมอบ เอ่อส่วนกุศลให้ก็ได้ทำบุญตรงนี้ที่ส่วนกุศลให้เนาะพี่น้องเนาะเอานี่ครับประเพณีของเพิ่น อืมประเพณีของเพิ่นจัดทุกเดือนสิบ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพ่อกับ ปลาพอเพียงครับพี่น้องพามาดูประเพณีผีสุ่มครับ ของจังหวัดชัยภูมิครับจับเป็นทุกปีนะพี่น้องเด้อ ประเพณีผีสุ่มครับของอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม แข่งผีสุ่มบ้านม่วงครับพี่น้องเสียงอาจจะไม่ได้ยินนะพี่น้องเด้อ เสียงเพลงครับผมไปเบื้องในครับไป ครับประเพณี ของชาวจังหวัดชัยภูมิอีกอันหนึ่งครับของครับบ้านเสียวน้อยครับ โอ้บรรดาผีสาวๆทั้งนั้นเนี่ย ครับลานอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลครับผมพี่น้องนำมารวมกันครับ ก็ได้จัดอยู่ทุกปีครับ ประมาณเดือนกันยานี่แหละครับผมเป็นประเพณีพื้นบ้านนะครับ ครับประเพณีผีสุ่มครับบ้านเขาผีสุ่มก่อน บ้านหนองแวงเซี่ยวน้อยครับบ้านเล่าครับพี่น้อง กำลังแห่เข้ามาครับ โอ้อันนี้ผีอย่างนี้โน้นสะอาด <laughs> อันนี้ผีนกเขาแมวสิเนี่ย <laughs> ผีนกเขาแมวพี่น้องสวัสดีครับผมผีนกเขาแมว ครับ ครับพาเบิ่งบรรยากาศชมการแห่ผีสุ่มของ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง ผีตาแหกท่านผีตาแหกคือผีตามให้ตามนาเด้อพี่น้องเด้อมีส่วน มีเศรษฐกิจพอเพียงน้ำพี่น้อง โอ้อันนี้ผี <laughs> เอาอันนี้รถไถครับรถไถ ผีกระหังท่านพี่น้องผีกระหัง แห่ แห่ผีสุ่มครับ ครับ ก็ผี ผีผู้สาวผีผู้สาวบ้านเที่ยวมาพัฒนา
อามาเต้บอกสาวใส่สมยีน
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเล่าครับ
เธอนมกางเกงยีนจนมาเห็นตอนสิ่งที่ออกมาเป็นคอส่วนบนกระส่วนจุนพุนส่วนล่างก็มาหุ่นมาสูนได้ได้นอ กางเกงละฟิตจนเป็นคอการจะยืนและมองปากจนน้องว่าใจ ยี่ห้ออีหยังเด้น้องลาบอกไอ้เถิดนาสิซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วไอ้ก็วัดขนาดมันสิจะกี่บาทสิซื้อให้ซ้ำไว้ ไม่ว่า ดูมุมไหนแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดสวง เป็นละตาเป็นตาฟ้าแต่ว่ายังบอกแค่อยากมาอาสังฆาอันงามโยกง่ายโยกง่ายละเอียดได้เห็นชัดใจมันขันในสวงอยากพวงหาน้ำนองอยากได้เด้อยากไม่นอนละในห้อง ไว้ในห้องเราเป็นน้ำแฟนหลวงพรอยากลวงเนื้ออ่อนตอนลมได้เพิ่มยิ้มยิ้มทอดแล้ว ทอดแล้วน้ำนางฉันท่างามจนปากในตา มักษา